สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับจารึกฟางอัดครับผม ด้วยความมุ่งมั่นและเอาใจใส่ต่อผลิตภัณฑ์ จารึกฟางอัดนะครับ คัดสรรฟางข้าวคุณภาพ ที่มุ่งเน้นแปลงข้าวที่ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักนะครับ เพื่อผลิต ฟางอัด ที่มีคุณภาพ สำหรับเลี้ยงปศุสัตว์ของท่านนะครับจารึกฟางอัดนะครับ ผลิตฟางอัด ด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เรามีกำลังการผลิต ที่ประมาณ ห้าพัน ก้อนต่อวัน เรามีโกดังจัดเก็บเพื่อรองรับ ได้ประมาณ หนึ่งแสน ก้อนต่อครั้ง นะครับจารึกฟางอัดนะครับ เรามีบริการจำหน่ายทั้งปลีกและส่งถึงที่นะครับ ด้วยราคาเป็นกันเองนะครับ เรามีรถ ส่งมอบสินค้า สี่ล้อ และ รถหกล้อ และรถขนาดสิบล้อ จารึกฟางอัดนะครับ เราบริการด้วย ใจ มุ่งเน้น และใส่ใจ